ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น Bluetooth Mic เนี่ยมันจะได้ระยะอยู่ประมาณสักสิบเมตรสิบห้าเมตร นะครับ อันนี้เราก็มาลองเสียงกัน ผมคิดว่าเสียงของผมเนี่ย <coughs> น่าจะอยู่เท่าเดิม นะครับ ระดับเสียงน่าจะเท่าเดิม เพราะว่าเราใช้ตัว Bluetooth Mic อันนี้ผมใช้ตัว Bluetooth Mic อยู่ นะครับ ติดอยู่ที่ตัวผม Bluetooth Mic ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเสียงก็เท่าเดิม นั้นเวลาเราใช้พวกกล้องที่เป็น Action Cam ปัญหาที่เราจะเจอคือเวลาคนถือถ่าย ห่างกับตัวเราเนี่ยเสียงมันก็จะน้อยลงไป แล้วก็ เสียงไม่มีปัญหาคือเสียงไม่มี ต่อ wireless ก็วุ่นวายนะครับ ต่อ wireless วุ่นวายมาก ไหนจะตัวมันเขาต้องการทำตัวมันให้เล็กอยู่แล้ว เวลาเราไปใช้ wireless เนี่ยมันก็จะใหญ่โต ทีนี้ wireless ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เขาเรียกว่าเป็น Bluetooth wireless อันนี้คือ Bluetooth wireless ตอนนี้ก็จะมีหลาย ๆ ยี่ห้อทำออกมา test หนึ่ง สอง สาม สี่ หลาย ๆ ยี่ห้อทำออกมานะครับ ตัว Insta One ตัวนี้ นะครับ Insta One ตัวนี้สามารถใช้ไมโครโฟนของตัว EarPod ได้ นะครับ ใครมีนาฬิกา Apple ก็ control ได้ ใครมีหูฟังของ Apple ที่เป็น EarPod ก็สามารถ control ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ จะทำให้ตัวกล้องตัวนี้เวลาถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยเสียง ดีขึ้นนะครับ เมื่อว่าเราจะ ออกไประยะไกลขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดผมก็ ไม่มีอะไรผมก็แวะมาที่ออฟฟิศมาเคลียร์งานอะไรต่างๆนะครับ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ บ่ายๆผมก็กลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ลองตัว Insta อีกครั้งหนึ่งในตอนกลางวันนะครับ นี่คือตอนกลางวันหน้าออฟฟิศก็จะ ไม่ร้อนมาก ตอนแรกจะเอาไปขี่มอไซค์เล่น ช่วงนี้ขี่มอไซค์ไม่ไหวนะครับ เดินก็ไม่ไหวเลย ต้องไปออกกำลังกายก็ตอนจะมืดแล้วห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับ อันนี้เราก็ จะได้ลองเสียงกัน